ครับทางอบจ.ยะลานะครับได้จัดตั้งศูนย์การศึกษาวิชาชีพทางเลือกเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาสภาการศึกษาเชิงพื้นที่ของจังหวัดยะลาตามโครงการการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่ออำนวยความเสมอภาคทางการศึกษาของจังหวัดยะลาครับ วันนี้นายมุกตามะทานายกอบจ.ยะลาประธานสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาได้เป็นประธานการประชุมสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาและคณะกรรมการการขับเคลื่อนงานสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาครั้งที่ 3 โดยมีคณะกรรมการสภาเข้าร่วมภายใต้มาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดณห้องประชุมศรียาหล่อชั้น 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา นายกอบจ.ยะลาเผยว่าการขับเคลื่อนโครงการการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดยะลาระยะปีที่ 3 หลังการเปลี่ยนคณะทำงานชุดใหม่กสศ.ได้มีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมโดยกำหนดการสร้างความร่วมมือกับพื้นที่ในการช่วยเหลือเด็กขับเคลื่อนงานผ่านการทำงานลักษณะวิจัยเชิงพัฒนาเพื่อหากลไกการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยจะต้องนำเสนอโครงการให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคัดเลือกอีกครั้งโดยอบจ.ยะลาและหน่วยงานต่างๆ ตั้งงบประมาณช่วยเหลือสนับสนุนร่วมกับกองทุนกสศ.รองรับเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสซึ่งช่วยเหลือเด็กในระยะการทำงาน 2 ปีที่ผ่านมาจังหวัดยะลาช่วยเหลือได้ 2,435 รายยังคงเหลือเด็กที่ต้องการความช่วยเหลืออีกประมาณ 300 ราย ในส่วนของการขับเคลื่อนวิกฤตทางการศึกษาของจังหวัดยะลาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่กสศ.ได้ดำเนินโครงการพิเศษช่วยเหลือเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาปกติและได้รับการศึกษาตามอัธยาศัยหรือบริบท ทั้งนี้อบจ.ยะลาได้จัดตั้งศูนย์การศึกษาวิชาชีพทางเลือกระยะ 6 เดือนถึง 1 ปีเป็นโรงเรียนกินนอนและเดินทางไปกลับได้ขณะที่ดำเนินการแล้วเสร็จจัดตั้งณโรงเรียนรำพยาราชประชานุเคราะห์ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ